การล็อกดาวน์ของจังหวัดชลบุรีที่จะมีการหยุดการเคลื่อนย้ายของประชาชนเขาบอกเนี่ยค่ะยอมเจ็บมันจะได้จบนะคะเพราะว่ามันน่าจะทำให้สถานการณ์ในการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในจังหวัดชลบุรีดีขึ้นได้ในเร็ววันค่ะ โดยนี้เป็นบรรยากาศการจับจ่ายซื้อของก่อนเลยนะคะของพี่น้องประชาชนจังหวัดชลบุรีที่บริเวณซอยตรอกกวนเทศบาลเมืองชลบุรีก็ตรงนั้นเนี่ยจะมีร้านค้าร้านอาหารมาเปิดจำหน่ายสินค้าในช่วงที่มีการล็อกดาวน์กันเยอะเลยค่ะประชาชนก็ออกมาซื้อของนะคะแต่ว่าไม่มากเหมือนเมื่อก่อนนะคะไม่มากเหมือนเช่นเคย
อืม ครับ
ซึ่งจากการสอบถามประชาชนที่เขามาซื้อของหลายคนเลยเห็นด้วยค่ะกับการล็อกดาวน์จังหวัดชลบุรี เพราะว่ามาตรการนี้เนี่ยจะทำให้การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ลดลงและนอกจากนี้ยังพบว่าทุกคนนำมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขมาปฏิบัติอย่างเคร่งครัดโดยเฉพาะการสวมหน้ากากอนามัยและเว้นระยะห่างค่ะ โดยคุณสมจิตศรีสวัสดิ์นะคะแม่ค้าร้านขายก๋วยเตี๋ยวก็บอกว่าเมื่อชลบุรีล็อกดาวน์เนี่ยก็พร้อมแล้วค่ะต้องปฏิบัติตามคำสั่งยอมรับว่าการที่ประชาชนซื้ออาหารกลับไปทานที่บ้านเนี่ยส่งผลให้ยอดขายลดลงไปเกือบร้อยละเจ็ดสิบซึ่งการนั่งรับประทานที่ร้านเนี่ยเขาบอกว่าขายได้ดีกว่าค่ะ แต่อย่างไรก็ตามอยากให้รัฐบาลมีการเยียวยาเหมือนกันนะคะเพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้ก็ยังมีคนลำบากอีกเยอะ ส่วนคุณกาญจนาสมพงษ์แม่ค้าขายข้าวเกรียบปากหม้อบริเวณนั้นเช่นกันนะคะก็บอกว่าการล็อกดาวน์ชลบุรีเนี่ยถือเป็นเรื่องที่ดีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จะได้ลดลงตนเองก็พร้อมยอมที่จะทนนะคะแล้วก็คาดว่าประมาณ สองถึงสาม เดือนสถานการณ์จะดีขึ้นเองค่ะ ส่วนชาวชลบุรีนะคะที่เป็นประชาชนมาจำออกมาซื้อของเนี่ยนะคะก็บอกว่าเห็นด้วยค่ะกับการที่ซื้ออาหารไปรับประทานที่บ้านเพราะตอนนี้สถานการณ์นี้เนี่ยเราไม่รู้เลยว่าใครเป็นใครใครติดเชื้อโควิดหรือไม่นะคะและหากเราไม่ดูแลตัวเองก็จะทำให้สังคมเดือดร้อนไปด้วยประกอบกับชลบุรีก็เป็นพื้นที่สีแดงไม่น่าจะเดินทางไปที่อื่นการเก็บตัวอยู่ที่บ้านน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดเป็นวิธีการที่ดีที่สุดณตอนนี้ค่ะนี่ก็เป็นเสียงจากชาวชลบุรีนะคะสำหรับมาตรการล็อกดาวน์ค่ะ